สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ตื่นกันแต่เช้านะคะ เราจะเส้นทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมผ่านจังหวัดนครปฐมขับตรงไปทางจังหวัดราชบุรีพบไฟแดงให้เลี้ยวขวาเพื่อไปยังอำเภอโพธาราม ตามเส้นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์แปดศูนย์ขับมาประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร จะข้ามสะพานแม่น้ำแม่กลอง จากนั้นก็จะพบกับวัดเขาช่องพราน ติดกับถนนทางด้านขวามือนะคะ ไปค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่นี่กันค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่เมืองโอ่งราชบุรีนะคะ จุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นจุดที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถสร้างได้เองนะคะ ใช่แล้วค่ะ เรามากันที่วัดเขาช่องพรานนะคะ ราชบุรีนะคะ ที่โด่งดังเรื่องค้างคาวร้อยล้านตัวบินออกจากถ้ำเป็นสายจำนวนมาก ใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ ซึ่งคนนิยมมาดูค้างคาวนะคะ บินออกจากถ้ำกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความงามกันค่ะ
วัดเขาช่องพรานสร้างขึ้นท่ามกลางเขาสองลูก ซึ่งเดิมเป็นทางเดินของสัตว์ป่าลงมาหากินน้ำที่หนองน้ำขนาดใหญ่ เรียกว่าหนองสะในปัจจุบัน นายพรานจึงมักมาคอยดักยิงสัตว์กันเป็นประจำ จึงตั้งชื่อเรียกกันว่า เขาช่องพราน ดังนั้นจึงตั้งชื่อวัดว่า วัดเขาช่องพราน
วัดเขาช่องพรานนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของค้างคาวนะคะ ซึ่งบินออกจากถ้ำ เป็นแหล่งที่มีค้างคาวนะคะ เป็นร้อยล้านตัวนะคะ ซึ่งทางวัดเนี่ยไม่มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับชม และบางวันเนี่ยก็มีการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับค้างคาวอีกด้วยนะคะ โดยค้างคาวเนี่ยจะบินออกจากถ้ำประมาณหกโมงเย็น และจะกลับเข้าถ้ำอีกประมาณตอนเช้ามืด ถ้าใครชอบชมธรรมชาติแนะนำเลยค่ะว่าไม่ควรพลาดนะคะ
ยามอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาใกล้ยามพลบค่ำ แสงสุดท้ายจากขอบฟ้ากำลังจะลับหาย นกน้อยบินกลับรัง แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในบริเวณวัดเขาช่องพราน เป็นประจำทุกวันอันเป็นที่กล่าวขานลือไกล บรรดาค้างคาวหนูจำนวนมหาศาล หลายร้อยล้านตัว บินออกจากถ้ำเป็นสายควันดำ โบกสะบัด เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนไหวไปมา เป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อออกหากินและจะกลับมายังบริเวณถ้ำแห่งนี้อีกครั้ง ก่อนอรุณรุ่ง เป็นภาพอันน่าประทับใจของปรากฏการณ์มหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าค้นหา ถ้ำพระนอนลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ภายในถ้ำมีที่กว้างบ้างแคบบ้าง ที่กว้างที่สุดประมาณ สิบสี่ เมตร และมีพระพุทธรูปต่างๆในถ้ำประมาณกว่า สองร้อย องค์ ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัยสุโขทัย เราเดินขึ้นบันได สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น ระหว่างทางเดินมีพระฤาษีและพระพุทธรูปให้ไหว้สักการะ ชมทิวทัศน์บนยอดเขา นมัสการพระบรมธาตุบวรวิสุทธิเจดีย์ และตรงจุดนี้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศา กว้างไกลสุดขอบตา ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และอยู่เหนือปากถ้ำที่ค้างคาวจะออกมา
จากข้างล่างนะคะ เราก็ขึ้นบันไดมาประมาณ สี่ร้อย ขั้นนะคะ เพื่อมาจุดชมวิวที่วัดช่องเขาพานแห่งนี้นะคะ เพื่อชมวิวบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศารวมทั้งพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ในยามเย็นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวเรามาชมความงามของพระอาทิตย์กันค่ะ
เวลาพลบค่ำของทุกวันประมาณหกโมงเย็น ค้างคาวจะเริ่มบินออกจากถ้ำเพื่อออกหากิน เรารีบเดินลงมาด้านล่าง นักท่องเที่ยวจับจองพื้นที่นั่งตรงสนามด้านหน้าวัดเพื่อดูค้างคาวบินออกจากถ้ำ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ค้างคาวถึงจะออกจากถ้ำหมด โดยจะบินต่อเนื่องกันเป็นสายยาว ออกไปหากินหลายล้านตัว และจะบินกลับเข้าถ้ำเวลารุ่งเช้าตีห้าของทุกวัน
ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะมาชมค้างคาวสายนะคะ ซึ่งออกมาเป็นนับล้านล้านตัวเลยนะคะ ที่วัดเขาช่องพานแห่งนี้นะคะ ในยามหกโมงเย็นนะคะ ค้างคาวจะออกมาหากินเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
สิ่งที่น่าประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือ การมาดูค้างคาวบินออกจากถ้ำด้วยความเร็วพร้อมกัน โดยมีจ่าฝูงเป็นตัวนำ มีลักษณะคล้ายควันดำที่พุ่งออกจากปล่อง เพลิดเพลินกับการดูจนเวลาผ่านไปร่วมชั่วโมง จนพระอาทิตย์ลับลาขอบฟ้า ความมืดมิดเข้ามาทดแทน